นิทานเรื่องอึ่งอ่างกับวัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ บ่อน้ำใกล้ภูเขาแห่งหนึ่ง มีครอบครัวอึ่งอ่างครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ มีแม่อึ่งอ่างและลูกอึ่งอ่างอาศัยอยู่หลายสิบตัว กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน
แม่จ๋า พวกเราขอไปเล่นน้ำอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมจ๊ะ ลูกอึ่งอ่างน้อยตัวหนึ่งพูดขึ้น แม่อึ่งอ่างพูดขึ้นว่า ได้จ้ะ แต่ระวังตัวด้วยนะ แม่เป็นห่วง จ้ะแม่
ในขณะที่ลูกอึ่งอ่างกำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานอยู่นั้น
ได้มีวัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งเดินมากินน้ำที่บ่อ แต่มันไม่เห็นลูกๆของอึ่งอ่าง
ด้วยความไม่รู้ มันจึงเดินเหยียบทับลูกอึ่งอ่างแบนไปหลายตัว
ส่วนลูกอึ่งอ่างที่เหลือรอดมาได้ พวกมันรีบไปเล่าให้แม่ของพวกมันฟังด้วยความตื่นกลัว แม่จ๋า เมื่อกี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ มันตัวใหญ่มากๆเลย มันเหยียบพี่น้องของเราตายไปจนเกือบหมดเลยจ้ะแม่
แม่อึ่งอ่างตกใจจึงถามลูกว่า ที่ว่าตัวใหญ่มากน่ะ ขนาดนี้หรือเปล่า
แม่อึ่งอ่างพยายามพองตัวให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้ลูกดู แม่ มันใหญ่กว่านี้มากๆเลยจ้ะแม่
แม่อึ่งอ่างพองตัวขึ้นอีกครั้ง ใหญ่เท่านี้ไหม ใหญ่กว่านี้อีกจ้ะแม่ แม่อึ่งอ่างได้ยินแบบนั้นก็โมโหที่ไม่สามารถพองตัวให้ใหญ่เท่าสิ่งที่มาเหยียบลูกของมันได้
มันจึงรวบรวมกำลังและพองตัวขึ้นไปอีก แม่จ๋า พอเถอะ ลูกๆของมันต่างกลัวว่าแม่ของมันจะเป็นอะไรไป พวกมันจึงตะโกนห้าม แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว
แม่อึ่งอ่างพองตัวเอาลมเข้าไปมากจนเกินไป จึงทำให้ตัวของมันลอยและโดนลมพัดหายไป
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกระทำสิ่งใดให้เรารู้จักประมาณตน
จัดทำโดย นางสาวภวินี ลีลา เลขที่ สามสิบสาม และนางสาวสุชานันท์ บุดาลม เลขที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ